สวัสดีครับผมสมยศพระเกาะครับขณะนี้ เรากับคณะนะครับ ชมรมรักพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็กลุ่มคณะของ ธุรกิจเครือข่ายรายย่อยนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ได้รับบริจาคนะครับน้ำประมาณ 1,200 200 กว่าขวดนะครับแล้วก็ปัจจัยนะครับ แล้วก็กระสอบทรายนะครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทาง เพื่อที่จะไปจากวัดพยับนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย น้ำท่วมนะครับที่ อำเภอโนนสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมา แล้วถ้าเกิดเราพอมีเวลานะครับเราก็จะไปอำเภอจักราชอีกสักที่หนึ่งนะฮะ แต่นี้เรากำลังเดินทางไป ระยะทางจาก ตัวเมืองนะครับไปถึง สถานที่เราจะไปดู Google Map คร่าวๆเนี่ยก็ประมาณสัก30กว่ากิโล ก็น่าจะกินเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ อันนี้ขณะนี้กำลังเดินทางไป
น้ำยุบลงบ้างยังหรือว่าเพิ่ง
ยุบค่ะวันนี้ยุบ
รวงดีอยู่นั่นนะ
เขามันยังไม่แก่จัดรวงดีเจ้งเขา
แต่ว่าไอ้นี่ที่ต้องรีบเกี่ยวเนี่ยเพราะว่ากว่า
กลัวมันเสีย
มันเสียเพราะถ้ามันแช่นานๆมันเสียเนาะ
ค่ะ เสียแน่นอนเลยค่ะ
อ่ะ มา กู้ไว้เนี่ยนะ ไหนไหนชมนี่ โอ้ ขับรถ ได้ทุกวันนี่เนาะ
เพิ่งถูกนี่ครับถูกวันนี่แหละถูกวันมันขึ้นมันไม่ลง
เนี่ย อ๋อ อ๋อ
ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะว่าเกิด
นอนวันเทศนอนวัน
ไปทางนี้มั้งแหละ นี่ครับมาได้ไหม วัด ฮะ มาฆ่าเลย
วัดอะไรที่สมมากอ่ะ
วัดอะไรที่น้ำท่วมเยอะๆครับจะเอาของไปบริจาคเขาจะหน่อย ไปทางไหน เอาไม่ได้แล้ว แล้วเขามีศูนย์ รับบริจาคไหม อบต.ตรงไหนตรงนี้นะ
ฮะ ไป ให้ได้ภาพ ไปแล้วก็ไป
นี่เพราะมันมีช่วงหนึ่งที่น้ำแรงมากรถเล็กมัน
เข้าพนมวันไฟแดงพนมวันเลี้ยวซ้าย
ซ้ายยองแยง
ครับผม
ท่าช้าง
ใช่ใช่
โอ้โหโอเค เอ๊ะแล้วมันจะไปทางนู้นมันจะใกล้กว่าไหม มันมีไหมไปทาง
ไม่มีต้องลงพิมาย
ต้องขึ้นพิมายเลยครับ
ต้องพิมาย
โอ้เข้ามา
เพราะว่าตอนนี้
โลกเลยนะ
ตอนนี้เส้นทางจาก
ไม้ออกตลาด
ทางแยกบ้านบุกที่จะไปพิมายแล้วที่เขาตัดไปตอนนี้ก็ผ่านไม่ได้แล้วสูงสุดคือเมื่อวานเนี่ย คือระดับน้ำที่มันมี ปริมาตรวัดน้ำอยู่ที่9เมตร35เซน สูงสุดแต่ตอนนี้รู้สึกเหลือประมาณ9เมตร9เมตร10%นะจะลดลงตามลำดับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยให้คนช่วยเหลือมาเรื่อย
แล้ววัดไหนที่ว่า น้ำท่วม เยอะๆที่ว่าพระ
ๆอ๋อวัดธรรมทานวนารามที่ท่านมหาพงเชษฐ์ท่านเข้า
อ๋อ
มาเนี่ย
นี่ก็มาจากนั่นแหละแต่ว่า
วัดพยับนี่แหละ
อันเดียวกันนั่นแหละ
ท่านเข้ามาเมื่อวานพอดีเมื่อวานนี่ก็เข้าไปดูอยู่พอดีเมื่อวานนี่ก็ผมไปรับ ของส่วนหนึ่งจากสภากาชาดท่านผู้ว่าเพิ่งกลับไปเมื่อกี้เนี่ย
หน่วยปฐมพยาบาลนี่ในช่วงที่น้ำ ขึ้นนี่มี คนเจ็บป่วยมาใช้บริการอะไรไหมหรือว่า
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ค่ะ
ก็เตรียมพร้อม
ค่ะ
ขอบคุณครับเรียบร้อย
อันนู้นด้วยไหม
มดนั่นแหละครับ
มดฝั่งโน้นฝั่งโน้น
โอเคงั้นขอตัวเลยขอบคุณมากครับ
ครับ อ้าวแจกรายการ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ